ฟังคริสตัล3นาทีนะคะ จะย่นระยะเวลาการลดน้ำหนัก 1 ปีเป็น 1 เดือนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่การจากเลิกอ้วนง่ายๆสไตล์คนขี้เกียจนะคะ พี่การนะคะเคยผ่านประสบการณ์ลดน้ำหนักมาหลายรูปแบบนะคะ ตั้งแต่ ออกกำลังกายลดน้ำหนักนะคะ แทนที่จะว่าเราเอาไปออกกำลังกายเสร็จแล้ว พอกลับมาเราก็หิว พอหิวเราก็กินกินกิน แทนที่น้ำหนักมันจะลดลงก็กลายเป็นหมูที่แข็งแรงพอเริ่มทำงานได้นะก็อยากหุ่นสวยค่ะ ก็ไปเข้าคลินิกลดน้ำหนักนะคะ ก็คุณหมอก็ให้ยาลดน้ำหนักมาทานระยะแรกน้ำหนักก็ลงค่ะ ลงเรียกว่าจนผอม พอเห็นสักพักแล้วว่าเอ้ยเราหุ่นดีแล้ว เราหยุดยาลดน้ำหนัก แทนที่น้ำหนักมันจะคงที่อยู่อย่างนั้น มันกลับโยโย่เด้งขึ้น กลายเป็นน้ำหนักมากกว่าเดิมนะคะ พี่การไม่รู้จะทำไงอ้าวเขาบอกว่าอดอาหารได้ผลดี พี่การก็ไม่กินอาหารเย็นนะคะ เพราะว่าปกติถ้ากิน3มื้อเนี่ยน้ำหนักมันไม่ลง พออดอาหารมื้อเย็นเนี่ยพี่การน้ำหนักลง พออดไปได้สักพักหนึ่งโอ้โห ทีนี้ค่ะโรคกระเพาะมันถามหา มีอาการปวดท้องจนต้นไปฉีดยาแก้ปวดท้อง จนทำให้ความรู้สึกพี่การเนี่ยโอ้โห ท้อนะคะ แล้วก็ปล่อยตัวเองไปตามยถากรรมตามวิถีชีวิตของตัวเอง จนอ้วนขึ้นมาแต่ระดับเรียกว่า ผ่านมา30 ปีอะค่ะ จนมารู้ความลับว่าจริงๆแล้ว การที่เราอ้วนไม่ใช่เพราะว่าเราออกกำลังกายน้อย หรือว่าเราไม่ได้อดอาหารเย็นนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเรากินอาหารผิดวิธี กินอาหารไม่ถูกหลัก พี่การนะคะเรียนรู้เรื่องนี้ช้าไป30 ปี ไม่ใช่แค่1ปีนะคะ วันนี้นะคะพี่การก็จะมาแชร์เคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้คุณน้ำหนักลดแค่เดือนเดียวคุณสามารถลดได้5กิโลอย่างที่พี่การเคยทำมาแล้ว โดยไม่ต้องออกกำลังกาย ไม่ต้องอดอาหารนะคะ อันแรกเลยค่ะที่จำเป็นอย่างยิ่งคือต้องกินอาหารให้ถูกวิธี โดยกินโปรตีนให้ถึงนะคะ การที่จะกินถึงยังไงคือให้คำนวณเอา 1.5 คูณน้ำหนักตัวของเรา แล้วก็จะออกมาเป็นกรัมโปรตีนนะคะ ได้ถ้าเรากินอาหารกี่มื้อก็เอามื้อ ถ้า3มื้อก็เอา3ไปหาร 100 กรัมของเนื้อสัตว์ปกตินะคะ คือประมาณ1ฝ่ามือเนี่ยไม่รวมนิ้วนะคะ เท่ากับ20 กรัมโปรตีน ไข่1ลูกก็เท่ากับประมาณ6กรัมโปรตีน เราก็ลองคำนวณแล้วก็กินนะคะ ก่อนอื่นคือก่อนกินข้าวทุกมื้อกินน้ำอย่างน้อย 1-2 แก้ว แล้วเราก็กินโปรตีนให้อิ่มก่อน พอเรากินโปรตีนอิ่มแล้วเราค่อยกินข้าวตาม พี่การยังกินข้าวเหมือนเดิมนะคะ แต่กินข้าวในมื้อเช้าเพียงแค่1ส่วนหรือประมาณ5ช้อน ส่วนมื้อเที่ยงมื้อเย็นพี่การเน้นเป็นโปรตีนกับผักเท่านั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัดหวานค่ะ ไม่ว่าชาเย็นกาแฟน้ำเย็นน้ำอัดลมหรือขนมหวานทุกชนิด ถ้าอยากจะลดให้ได้ให้ตัดค่ะ เคล็ดลับง่ายๆ แค่นี้ก็คุมให้คุณน้ำหนักลงแล้ว ถ้าใครอยากรู้เคล็ดลับมากกว่านี้นะคะ พี่การเปิด coaching ฟรีในเดือนกรกฎาคมนะคะ ทักไลน์มาสอบถามพี่การได้นะคะ ใครอยากรู้เคล็ดลับดีๆในการลดน้ำหนัก ติดตามพี่การไว้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บายค่ะ